สนามประลองแบบอีเวนต์มาแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันแบบตรงนี้เจาะจงเลยนะ เนื่องจากอีเวนต์นี้มันจำกัดไม่ให้เราเล่นนะครับ ในส่วนของโล่กับ healer เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครที่เอาลงเล่นด้วยนะ อ่ะ เอาให้ดูก่อน ตัวละครเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ ทีนี้เรามาที่หน้านี้มันจะไม่ให้เราเล่นเว้ย เอาละทีนี้ถ้าเล่นโล่ไม่ได้ทำยังไงดี ผมจะตอบอย่างนี้เลย สั้นๆง่ายๆแบบเอาให้เข้าใจเลยนะ ตี้แบบนี้ก็ได้ อ่า แต่ถ้าไม่มีเอาแบบนี้ก็ได้
この程度の戦いに私を呼ぶとは
วนๆอยู่อย่างเงี้ยแต่จูเลียสต้องมี เอาให้ตรงนี้ก่อนนะ
情けない。
จูเลียสต้องมี ตัวไหนไม่มีก็ได้ จูเลียสต้องมี อันนี้คือสำคัญสุด ส่วนโนเอลไม่มีก็ไม่เป็นไร เอาชาร์ลอตมาเล่นแทนได้ ไม่ ไม่ คือ คือไม่ต้องซีเรียสอะงงไหมงงไหม เอาให้ดูก่อนเป็นประมาณนี้นะครับ และตัวละครที่คุณควรจะต้องมีฟินลันวันทอสเอามาคู่กัน ทำไม เพราะว่าฟินลันกับวันทอสเนี่ยเอามาดึง turn เพื่อให้เราอ่ะได้ออกตัวก่อน แค่นั้นเอง เอาละเดี๋ยวผมจะเอาการเล่นแบบคร่าวๆให้ดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมีคนบอกว่า เออ ถ้าชาร์ลอตไม่มีโนเอล คือไอชาร์ลอตเนี่ยเป็นตัวฟรี อันเนี้ยคือตัวฟรี มีไม่มีก็ได้ ถ้าไม่มีเอาโกสแทน ไม่มีเอาแซลลี่แทน ไม่มีวิลเลียมเอาวิลเลียมแทน แอสตาแทน อ่า ยามิ โนเอล ยามิแดงไลอา ตัวไหนก็ได้ มันเป็นตัวทดแทน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมี เพราะเกมมันแจกฟรี แค่นั้นเอง เอาละเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนปาร์ตี้เป็นแบบนี้เนาะ อ่า เป็นอย่างนี้ในการเล่นนะครับ เนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้ แบบเวลร้อยเหมือนกัน ถ้ามีอีกฝ่ายดาวเยอะกว่า แนะนำว่าอย่าไปเล่น เออ โทษที อีกนิดนึง เรื่องการใส่ของตัวละครครับ ขอโทษด้วยผมลืมบอกครับ ใส่ของตัวละครคำแนะนำคือ speed ให้เน้นตัว speed เป็นหลักเลยนะ
あの方のために。
ตัว speed เป็นหลักตัว damage ทีหลัง เพราะว่าถ้า speed เราไม่ถึงอีกฝ่ายเริ่มก่อนถึงขั้นตายนะครับ มันไม่เหมือนกับเราลง rank อ่ะ ถ้าลง rank เนี่ยเจอคนเล่นสายถึกก็อาจจะเอาไม่ลงใช่ไหม แล้วเขาติด mark ไปด้วยเนี่ย มันอาจจะไม่ติด stun อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าไอ้สายเนี้ยมันไม่มีมาแล้ว พอไม่มี mark เนี่ยมันโดน stun ได้แน่ๆ มันติด debuff อ่ะ turn แรกอ่ะ มันเลยซวยตรงนี้ และไม่มีฮิวชุบขึ้นมาอีก มันเลยไม่เหมาะ อ่ะ เป็นประมาณนี้ ของหลักๆคืออันเนี้ยเป็นหลักเลย อ่ะ มา เดี๋ยวผมจะได้ดู ถ้าเจอที่อย่างนี้แนะนำคืออย่าไปเล่น หรือถ้าเราดาวเยอะกว่าเล่นได้เลย แต่อันเนี้ยดาวผมสู้ของไม่ได้ ดังนั้นขอข้ามนะครับ เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะ ไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ ถ้าตีแบบนี้ก็คือเล่นได้ อันนี้เล่นได้ อันนี้เล่นได้ อันนี้ก็เล่นได้ อ่ะ มาเดี๋ยวขอเล่นอันยากสุดก่อน น่าจะเล่นได้อยู่ ได้อยู่ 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 อ่า โอเค ชนะแพ้อีกเรื่องนะ เพราะไม่รู้ว่า damage จะโดนแบบถึงตายเลยหรือเปล่านะ เพราะว่าใส่แต่ speed เท่านั้น โอเค เราเริ่มก่อน อันนี้เราเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุ้นที่วันทอส ต้องลุ้นที่วันทอนนะครับว่าทำให้เราสามารถได้ turn ถ้าไม่ได้ก็คือแพ้เลย แต่คิดว่าได้นะ แรงแรงเดี๋ยวได้เนี่ยอ่ะพอได้ละ เอาละที่เหลือมันได้เป็นยังไงต่อใช่ไหมอันนี้ต่อเลย ปึ๊บตายไม่ตายเนี่ย โอเคไม่ตายรอดตัว ถ้าไม่ตายคือรอดตัวยังไงนะครับทีเนี้ยทำไมต้องเอาชาลอตเพราะชาลอตมันติด buff คนที่โดนแล้วเนี่ยเราเราฆ่าคนได้แล้วอ่ะมันมันจะฆ่าต่อเนื่องเรื่อยๆ ดังนั้นโนเอลก่อนเป็นเบอร์แรก ปึ้งจบหนึ่งและเราจะได้ turn ฟรี เห็นป่ะพอได้ turn ฟรีใช่ไหม ยัดที่จูเลียตจูเลียตตายถ้าเกิดใหม่ก็ฆ่าได้ต่อเพราะว่าเรามีชาลอตไง get ป่ะอ่ะทีนี้ไล่เรียงตัวเลย <laughs> เรียงเลยเห็นป่ะเออเป็นประมาณนี้เอาแบบคร่าวๆแล้วเมื่อกี้ทำไมกูไม่ตีจูเลียตวะ เฮ้ยเมื่อกี้ต้องตีจูเลียต กูไปตีเอ็นั่นทำไมวะ <laughs> อันนี้พลาดเอง <laughs> ทำไมกูไม่ตีจูเลียตวะ อ่ะโอเคแต่ก็ได้โอ้โห แปลงร่างพอดีแต่ชนะอยู่แล้วนะชนะอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเอาแบบ คร่าวๆให้ดูนะการเล่นมันมันมันจะเป็นประมาณนี้คือ อันนี้คือแบบใครออกตัวก่อนมึงได้เปรียบอะ เมื่อกี้พลาดปล่อยไก่กดผิดต้องกดจูเลียต เมื่อกี้ก็เลยบอกว่าเรียงตัวไงจูเลียตก่อนคือเอาตัว damage มาก่อน ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวฟรีได้เลยอันนี้ตัวฟรีได้เลยเนาะแล้วก็ส่วนหากอยากตั้ง auto ก็ตั้งได้นะครับ auto ตั้งแบบนี้ อ่า auto ตั้งเป็นประมาณนี้นะครับคือยังไงก็ได้อะให้จูเลียตของเราออกตัวก่อน ดีที่สุดส่วนที่เหลือบ่ต้องสนใจอีหยังทั้งนั้น อ่ะมาเดี๋ยวผมปล่อย auto เลยนะตีนี้ก็ปล่อย auto ยกเว้นว่าวิลเลียมเขาจะเปิดแต่แต่แต่คงไม่น่าได้อะวิลเลียมมันสู้ฟินลันกับวันทอยไม่ได้ มันเอาไว้เล่นแบบทีมป้องกันในอนาคตนะครับแต่ยังไงก็ได้ใช้เนาะอ่ะผมกด auto ไปเลยนะ ส่วนที่เหลือมันจะตีตัวไหนก็ปล่อยมันไปเอาว่าเอาเอาให้ดูแล้วกัน ปึ้งอ่าเรียบร้อยทีนี้จูเลียสแล้วครับหนึ่งดอกปรับ สองดอกครับปึ๊บ อ่ะสามดอกครับปรับ ปึ๊บเห็นป่ะคือมันแทบจะยกตี้อยู่แล้วอะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเนี่ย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 มันเลยเป็นตี้แบบ คือผมเลยแนะนำตี้แบบเนี้ยเพราะว่ามันน่าจะไต่ rank ได้ง่ายที่สุดแต่อย่างที่บอกนะว่าต้องไปเน้นที่ตัวเอ่อจูเลียสหนักๆต้องเน้นหนักๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่เน้นนี่ไม่ไหวนะส่วนตำแหน่งส่วนตำแหน่งมีคนบอกว่าสลับได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ยพลาดแล้ว เออได้ได้ได้ก่อนดีกว่าส่วนตำแหน่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอา speed ฝั่งเราอ่ะเอาไว้ซ้ายซ้ายสุดก่อนเพราะว่าถ้าเอาไว้ขวาเนี่ยบางครั้งเจออีกทีมเอาเช่นอีกทีมเอาฟินลันไว้ซ้ายอ่ะเขาอาจจะเปิดก่อนเราก็ได้ ดังนั้นเป็นไปได้เอาไว้ซ้ายสุดเลยคือตัวเกมมันออกแบบเป็นแบบนี้บอกไว้เผื่อหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะ ตัวเกมมันออกแบบมาแบบนี้เว้ย เนื่องจากว่าตำแหน่งผิดชีวิตเปลี่ยนยังไงใช่ไหมเช่นสมมติอีกทีมอ่ะเอาเอาฟินลันอ่ะสมมตินะทีมขวาคือทีมที่เราจะต้องไปสู้ส่วนเราอ่ะดันเอาฟินลัน ของเราอ่ะไว้ที่ตรงนี้ มันจะมีปัญหาเว้ยตรงที่ว่าอีกฝ่ายอาจออกก่อนเพราะเกมมันจะไล่จากซ้ายไปขวาดังนั้นถ้าตัวละครไหนที่อยู่ซ้ายก่อนจะยิ่งเปิดก่อนทีนี้มีคนบอกเอ้าก็จูเลียสไงเปิดก่อนมันมันเปิดก่อนไม่ได้ครับ เกมมันมันต้องเราอ่ะต้องเปิดก่อนต้องให้ฟินลันเราเปิดเท่านั้นอ่ะจากนั้นเอาวันทอสปึ้งเร่งขึ้นมาเลยและเอาชาร์ลอต skill แปะไว้พอแปะไว้เท่านั้นแหละทุกอย่างจบแล้วเพราะว่า skill ของชาร์ลอตอันเนี้ยบอกเผื่อหลายๆคนไม่ทราบนะ skill อันเนี้ยหลังจากเราติดไปแล้วเนี่ย เห็นปะ เมื่อมอบเอ่อ turn พิเศษหากกำจัดศัตรูที่อยู่ในสถานะติดตาได้คือตัวไหนก็ได้อะที่มีสถานะตีตาตรงเนี้ย ถ้าติดเมื่อไหร่และเราฆ่าตัวนั้นได้เราจะได้ turn พิเศษเหมือนตัว จูเลียสนะครับที่ใช้ ulti และฆ่าได้อะ
魔法は何だい？
เห็นปะถ้าฆ่าได้ก็ได้ turn พิเศษมันจะเป็นกรณีเดียวกันมันเลยต้องจัดทีมแบบนี้ อ่ะก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้คืออยากให้เพื่อนๆเข้าใจหลักในการทำงานของ อีเวนต์อันใหม่เออว่าเป็นประมาณนี้ ละกันนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเล่นเกมสุดท้ายให้ดูเนาะเอาว่า อธิบายคร่าวๆคงไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะที่เหลือคำแนะนำคือตั้งตีตามผมเลยก็ได้จะได้ไม่งงนะครับอ่ะเดี๋ยวรอค่าสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะไปดู ที่แลกของอ่ามันมีที่แลกของด้วยนะที่เราจะต้องไปดู เอื้อพลาดแล้วอ่ะ ถ้าจริงๆตีเองอ่ะเมื่อกี้ผมต้องตีโนเอลนะครับเพราะว่าจะได้ อ่าตีตาใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ตีโนเอลไงอ่ะอันเนี้ยตีโนเอลละปึ้งต่อเลยเนี่ย อ่ะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ หมดสภาพปัก จะตายเลยก็ไม่ได้ เอื้อเรียบร้อยชนะปล่อย auto อย่างที่บอกปล่อย auto นะแต่ถ้าเล่นเองเมื่อกี้น่าจะตีโนเอลเพราะว่าโนเอลติดตีตาเนาะคำแนะนำคือหาตัวตีตาเป็นหลักอะแล้วตีซะ อันนี้จบจบในการเล่นอันดับต่อมาคือมาที่ร้านค้าประลองอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ ร้านค้าประลองแตะเข้าไปได้เลยนะครับก็คือในส่วนของการแลกของเอาละเดี๋ยวผมจะสรุปอย่างนี้ก่อน โดยส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันทุกวันเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย กิจกรรมอยู่ที่เจ็ดวันนะครับผมขอนับสามร้อยพอหนึ่ง ไอ ดี ต่อคนจะได้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย อ่ะเราไปเสร็จตรงนี้ก่อน สองพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วทีเนี้ยการแลกอันเนี้ยสองอันก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย คุณเหลืออีกเจ็ดร้อย คุณแลกอันนี้ได้อีกหนึ่งใบก็คือจบ ทุก ไอ ดี จบที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมีคนถอกอ้าวอยากได้มากกว่านี้ทำยังไงนะครับก็มาที่ตรงนี้เลยกล่องของขวัญอีเวนต์นะครับข้างล่างเห็นป่ะสนามประลองเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้คำแนะนำคือเก็บให้ครบนะครับเนี่ยถ้าเราเล่นถึงสี่สิบครั้งเราจะได้เห็นป่ะเนี่ยมันบวกมาเลย บวกมาเลยนะครับอีกประมาณพันหนึ่งก็เอาไปเสร็จประมาณสัก สามพัน กว่าๆหรือทุกคนที่จะสามารถแลกได้คือถ้าเล่นทุกวันนะเอาย้ำกันตรงนี้ก่อนนะ เล่นทุกวันสิ่งที่คุณจะแลกได้นะครับมีอะไรบ้างอ่ะยูโน่สองอันการ์ดสองอันของฟรีนะเอาไปเหอะของฟรีเอาไปเลยครับแล้วก็รองเท้าได้ อันนี้ได้ครับ อันนี้ได้ครับเป็นประมาณนี้ทุก ไอ ดี ได้เหมือนกันหมดดังนั้นเอาง่ายๆคือเล่นมันทุกวันอ่ะจบที่เหลือเดี๋ยวคุณก็ได้แล้วก็อย่าลืมว่าเล่นเสร็จมารับตรงนี้ด้วยเด้อเพื่อที่จะได้รับของกันทุกวันของเป็นประมาณนี้ครับได้ฟรีทุกคน